สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel หรือเกมมากคือเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมาไม่ได้มารีวิวเกมนะครับผมวันนี้ผมมารีวิวอุปกรณ์เสริมสำหรับบอร์ดเกมเมอร์ที่ควรมีไว้นะครับผมนั่นก็คืออุปกรณ์เสริมหรือ accessory จาก พยัคฆ์อรุณ อุปกรณ์เสริมพวกนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับจากร้านพยัคฆ์อรุณนั่นเองนะครับผมใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากได้นะครับก็ลอง search ไปที่เพจ Facebook ตามนี้เลยพยัคฆ์อรุณนะครับผมหรือทาง Shopee ก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าอยากได้สินค้าอะไรเนาะก็ไปสั่งซื้อกันในนั้นได้เลยนะครับผมต้องบอกว่าการรีวิวครั้งนี้นี่มีมีของเยอะแยะมากมายนะนะครับแล้วก็หลายๆท่านก็อาจจะได้ถ้าติดตามเพจ Facebook เนาะก็อาจจะได้เห็นแวมบับแวมแวมไปแล้วก็แอบเอามา tie-in คือมันช่วงนี้คือใช้ตลอดเลยครับคือมันเท่มากเท่จริงๆนะครับแล้วก็เวลาใช้มันก็สะดวกอ่ะคือมันมีดีกว่าไม่มีอ่ะนะครับและที่สำคัญคืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือเท่มากๆเลยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่ามีอุปกรณ์ตัวไหนน่าสนใจบ้างครับผม มาดูกันดีกว่าครับว่าอุปกรณ์สำหรับชาวบอร์ดเกมเมอร์นั้นมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะก็อย่างที่เห็นนะครับนั่นก็คือตัว playmat นั่นเองนะก็ยิ่ง playmat เนี่ยมีหลายสีนะเท่าที่เห็นก็จะมีสีน้ำตาลสีชมพูนะครับแล้วก็สีดำตัวนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีสีอื่นอีกนะนะครับก็ลองเข้าไปดูในเพจพยัคฆ์อรุณได้นะครับผมตัว playmat เนี่ยข้อดีทำไมถึงต้องมี playmat ทำไมถึงต้องมี playmat นะครับก็คือหลายคนน่าจะประสบปัญหานะเวลาหยิบการ์ดอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย เวลาหยิบการ์ดหรือเล่นแบบไม่ใส่ซองอะไรเงี้ยนะครับถ้ามี playmat อันนี้เนาะมันจะหยิบง่ายทำไมถึงหยิบง่ายครับเพราะเราสามารถอ่าอันนี้มันนุ่มไงมันนุ่มระดับหนึ่งมันไม่ได้นุ่มถึงขนาดทำให้แบบมันโยกเยกโอนเอ็นอะไรขนาดนั้นนะก็คือมันก็จะเอ้ยวางตั้งวางอะไรเกม Dexterity อะไรก็ยังตั้งได้นะครับพอล่าสุดก็เล่น Rhino Hero กับ playmat ตัวนี้นะครับผมให้ลูกค้าเล่นมันก็ไม่ได้มีผลนะครับอ่าแต่ว่าเวลาเราหยิบการ์ดอะไรพวกนี้เนาะจากพื้นเนี่ยมันก็จะหยิบง่ายกว่านะครับใครเคยประสบปัญหาไหมเวลาแบบเล่นกับโต๊ะอะไรเงี้ยเล็บแบบดึงเอาไว้ขึ้นเล็บขูดกันปัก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 จนแบบต้องต้องแบบแทบจะงอการ์ดเพื่อหยิบมันขึ้นอะไรเงี้ยนะครับอุ้ยโอ้ไม่โอ้การ์ด rare ด้วยเออนะครับแต่นี้พอมีนี่เห็นไหมก็หยิบง่ายขึ้นครับอ่าเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายเกมการ์ดพวก Star Realms พวกอะไรพวกนี้เนาะก็ playmat เนี่ยยังไงก็ช่วยได้มากนะครับและที่สำคัญคือเวลาเราเล่นกับ surface โต๊ะอะไรพวกนี้หรือว่าไปเล่นข้างนอกอะไรเงี้ยเราก็ไม่มั่นใจนะว่าโต๊ะมันสะอาดหรืออะไรยังไงนะครับก็สามารถเนี่ยปู playmat ไปได้นะก็ทำให้ board game ที่เราทนุถนอมเนี่ยก็เป็น damage น้อยลงนะครับแต่ที่ผมชอบเลยคือหนึ่งคือสวยครับ <laughs> ดูเป็นหนังนะครับเป็นแบบลายหนังเลยนะนะครับแล้วก็นั่นแหละครับและประโยชน์ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือการหยิบการ์ดนั่นเองนะครับ อ่ะต่อไปนะครับแน่นอนถ้าไหนๆก็มีชุดเครื่องหนังเป็น playmat แล้วนะครับก็จะขาดไม่ได้กับตัว ถาดในการใส่โทเค็นต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นลายเดียวกันเลยนะครับผมก็น่าจะมีไม่ใช่น่าจะมีสิต้องบอกว่ามีสีคู่กันนะ mat กับ playmat เลยนะครับใครที่ซื้อ playmat แล้วบอกเลยว่านี้ยังไงก็ไม่ควรพลาดนะครับผมเพราะมัน เนี่ยมัน feeling มันดีกว่าเยอะมากแต่ที่เวลาเอาโทเค็นเอามากองกองมันก็ไหลไปไหลมาหยิบจับลำบากนะครับนี่ก็ไว้เป็นที่นะครับผมเวลาจะใช้เนี่ยก็ค่อยหยิบออกมานะครับเวลาจ่ายก็คืนลงไปที่เก่านะครับเนี่ยก็แบ่งเงินอันนี้ผมแบ่งเป็นเหรียญบาทกับเหรียญห้าอันนี้เหรียญสิบกับเหรียญยี่สิบอันนี้จากเกมอ่าคาสัตซิตี้นะครับพอดีกล่องเห็นกล่องแล้วมันดูแบบ มันดำทองพอดีนะครับ ก็เลยเอามาวางไว้ด้วยกันแล้วมันสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ โอ้โห มันช่าง match อะไรกันอันนี้นะครับ โอ้นี่ข้างหลังเป็นกำมะหยี่นะครับ ข้างหลังเป็นกำมะหยี่นะอ่าไม่รู้มองมองออกไหมฮะเป็นกำมะหยี่เลยนะครับ เขาเรียกกำมะหยี่ปะหรือว่าเขา เขาเรียกว่าสักหลาดไม่รู้กันช่างมันนะครับ แต่คืออ๋อผิวสัมผัสดีมากนะครับทำไมถึงทำงี้ครับคือคือความจริง ไม่ต้องใช้กับ playmat ก็ได้อันนี้ ถ้าเกิดว่าเราไปเล่นกับโต๊ะลื่นๆเนาะมันก็จะทำให้มันไม่ค่อยไม่ค่อยแบบเขยื้อนอะไม่ไม่ไหลไม่ลื่นอะไรเงี้ยเพราะตรงนี้มันก็จะแบบ อ่าเพิ่มแรงเสียดทานนะครับ ในจุดที่วางไว้ทำให้แบบไม่ไม่เลื่อนง่าย ๆนะครับ ก็ ก็ good to have นะครับ และที่สำคัญคือมันสวยอะแบบ จับแล้วรู้สึกฟินนะครับอ่าเนี่ยเป็นไม้สวยๆเลยนะครับ ซึ่งนี่ก็มาพร้อมกับตัวใส่การ์ดถึง สองร่องเลยนะครับนี่ก็ที่อันนี้ผมลองใส่ให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอ่าแน่นอนว่าเวลาเราจั่วการ์ดใช่ไหมไม่มีเกมไหนหรอกจั่วต่ำกว่า สี่ ใบนะครับ ส่วนใหญ่ก็มากกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ตัว card holder ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะยาวประมาณนี้แหละ เพราะมันเป็นความยาวที่เฮ้ยมันไม่เกะกะมันกำลังดีนะครับในการเล่นแบบ สี่ คนอะไรเงี้ยล้อมโต๊ะกันนะครับ แต่ว่า มันมันเวลามันใส่การ์ดเยอะๆมันก็จะซ้อนซ้อนซ้อนอย่างงี้ถูกไหมสมมติสมมติอ่ะสมมติเนี่ยมีการ์ดในมือหกใบอ่ะ มันก็ต้องซ้อนอย่างงี้ถูกไหมแต่พอเป็นสองร่องเนี่ยครับมันก็สามารถกระจายไปได้นะครับอ่าก็ทำให้เฮ้ยการ์ดที่เราพร้อมใช้เราก็จะเห็นอยู่นะครับหรือการ์ดที่เราไม่พร้อมเราก็ นี่ ไม่ได้ยากนะครับอ่าก็ดูได้ว่าเฮ้ยมีใบอะไรบ้างนะครับอ่าแทนที่จะเอามาซ้อนๆแล้วก็ต้องมาคี่คี่คี่ผมรู้สึกว่าอย่างนี้ก็ก็ดีกว่านะครับหรือแม้แต่เกมไหนที่แบบเฮ้ยคุณสามารถมีการ์ดได้เป็นสิบใบอะไรเงี้ยก็ก็มาซ้อนแล้วก็ซ้อนชั้นหนึ่งได้นะ <laughs> นะครับพวก trick taking พวกอะไรพวกนี้เนาะหรือแม้แต่ Uno ก็ตามนะครับก็ก็เท่ดีนะครับแล้วก็คือดีไซน์ สวยสดงดงามนะครับสำหรับตัวนี้นะก็เป็นสองร่องเลยนะครับอ่าตัวนี้ไม่ได้มีแค่สีเดียวนะครับ ก็จะมีเป็นแบบเป็นแบบ dark wood อย่างนี้เนาะอ่าก็เป็นแบบไม้ มืดๆนะครับ แล้วก็เป็น ไม้สว่างสว่างนะครับ มาพร้อมกับอ่าตัว กำมะหยี่สีส้มนะครับ สวยสดงดงาม <laughs> ก็แล้วแต่ชอบนะครับอ่าถ้าเป็นแบบสายสดใสสดใสกันนี้ก็ได้ แต่ถ้าแบบอยากหล่อเข้มนะครับ ก็ต้องอันนี้เลยนะครับโอ้โหโคตรเข้มอ่ะเท่มากนะครับอ่ะไปต่อไปต่อนะครับ ต่อไปแน่นอนครับ เวลาเราเก็บของลงกล่องนะครับผมเราก็ควรที่จะมีกล่องใช่ไหมอ่าปกติแล้ว มันก็จะมีพวกกล่อง ยี่สิบ บาทนะครับ แต่ข้อเสียของกล่อง ยี่สิบ บาทคืออะไรครับ กล่อง ยี่สิบ บาทเนี่ยผมจะไม่เอามาใส่พวกนี้ครับ เพราะว่าโต๊ะเครื่องพวกนี้ มันเล็กครับ แล้วก็เวลาใส่กล่องไอ้ตามร้าน ยี่สิบ บาทอะไรพวกนี้เนาะ มัน ย้ายไซส์เล็กสุดคือมันใหญ่เท่านี้ <laughs> แล้วทำให้แบบเฮ้ยเราเราถ้าเราจะใส่แค่แบบโทเค็นสีเนี้ยเข้าไปข้างในมันก็ดูโหลงๆอ่ะเสียดายพื้นที่กล่องนะครับหลายคนน่าจะมีประสบปัญหานะเวลาแบบใส่กล่องพวกนี้ไปแล้วจับยัดลงกล่องแล้วปิดกล่องไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือทำมาไซส์แบบ อ่าพอตามใช้อ่ะตามใช้ถ้าเกิดว่าเฮ้ยโทเค็นมันมีไม่เยอะอะไรเงี้ยเนี่ยเราก็สามารถเอาที่คั่นเนี่ยมาคั่นได้นะครับซึ่งที่คั่นก็ไม่ได้มีแค่สีดำนะมันก็จะมีสีขาวด้วยนะครับและที่คั่นก็มีถึงสามแบบนะครับจะมีคั่นแบบสี่นะครับคั่นแบบสามและคั่นแบบสองหรือจะไม่คั่นเลยก็ได้ไม่คั่นก็ก็หยิบออกได้เห็นไหมนะไม่คั่นนะครับแล้วก็ความเจ๋งมันคือ เหมือนแบบ เขาวัดมาแล้วอ่ะเขาคิดมาแล้วอ่ะคือเวลาใส่นะครับมาดูมาดูกันมาดูกันอ่ะสมมติใส่ไปปุ๊บ อ่ะมันไม่ใช่วางเฉยๆนะมันล็อกไว้เลย เห็นไหม คือมันล็อกมันล็อกแบบแน่นแน่นระดับหนึ่งเลยครับแน่นระดับหนึ่งเลยนะครับก็ทำให้ เวลาก้มก็อะไรแล้วก็เวลาปิดฝานะครับมันจะมันจะปิดพอดีด้านหลังฝาด้วยนะครับทำให้โทเค็นไม่ปนกันต่อให้กล่องเราจะเก็บตะแคงเก็บอะไรหรือมีคนมาเขย่ากล่องเนี่ยมันก็ไม่มีทางที่จะกระโดดเข้าไปปนกันนะครับก็เฮ้ย จัดว่าดีนะครับอันนี้คือจัดว่าดีมากๆเนี่ยหรือถ้าเกิดว่าเฮ้ยเป็นโทเค็นชนิดเดียวกันเยอะประมาณหนึ่งก็ไม่ต้องใส่ที่คั่นก็ได้นะก็ ยัดอย่างนี้เลยนะครับผมอ่าตอนนี้ผมก็มีเผื่อไว้ระดับหนึ่งแล้วนะที่บ้านนี้นะครับก็เวลาเจอโทเค็นเล็กๆหรืออะไรพวกนี้นะก็ มีเกมใหม่อะไรเงี้ยก็เอามา organize ได้ไม่ยากเห็นไหมมันเสียดายพื้นที่ครับเห็นไหมถ้าเกิดว่าใส่ในกล่องอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่ากล่องปิดไม่ได้อะไรเงี้ยก็เปลี่ยนไปใช้กล่องนี้นะครับประหยัดพื้นที่ได้เยอะขึ้นอีกนะครับอ่าหรืออันนี้ก็เอาไว้แบบแยกง่ายๆเนาะบอกลาถุงซิปไปได้เลยนะครับอ่าแยกของ player สี่ player อันนี้แบบแบ่งสี่นะครับส่วนอันนี้แบบแบ่งสองนะครับอันนี้ของ Casa City มันก็จะมีเป็น meeple ของ player นั้นๆนะครับแล้วก็รวมถึงตัว marker ของสีนั้นก็ก็แยกไว้นะครับจะได้ไม่ต้องไปรื้อหาเวลาใช้ marker ต้องไปรื้อหาในกอง meeple อะไรเงี้ยเนาะก็แยกไว้เป็นระเบียบนะครับก็ทำให้เล่นได้ง่ายด้วยอันนี้ก็แจก player ไปเลยนะครับผมอ่ะนี่ก็คือ เขาเรียกว่ากล่องใส่โทเค็นนั่นเองนะครับที่แบบโอ้โหโคตรนวัตกรรม เท่มากนะครับ อ่ะมาดูต่อยังไม่หมดนะครับผมต่อไปก็คือมีกล่องใส่โทเค็นใช่ไหมต่อไปกล่องใส่การ์ดนะครับนี่เป็นของพยัคฆ์อรุณนะครับสกรีนเท่มากนะครับ ซึ่งอ่าเขาก็ทำมาสองไซส์นะซึ่งก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับการใช้งานนะครับก็จะเป็นไซส์นี้จะใช้ได้ทั้ง small euro แล้วก็ small ยู เอส นะครับอะไรคือ small euro small ยู เอส อันนี้ผมใช้กับอ่า Massive Darknet นะครับซึ่งเป็นไซส์ small ยู เอส นะครับอ่า small ยู เอส ก็คือการ์ดเล็กของฝั่งอเมริกันอ่ะพวกอ่า Massive Darknet Zombicide อ่า Bloodborne อะไรกัน อ่า <laughs> คือพวกการ์ดเล็กทั้งหลายแหละนะครับของเกมแบบฝั่งอเมริกันเกมแบบลุย Dungeon เกมอ่า อาร์ พี จี เกม Deck Build Deck Building Deck Building ก็มีนะการ์ดเล็กมีปะวะไม่มีมีแต่ของ small euro นะครับส่วน small euro ก็จะเป็นการ์ดเล็กของฝั่งยูโรนะครับซึ่งมันจะใหญ่กว่าตัวไซส์อันเนี้ยขึ้นมาหน่อยนะครับแต่เวลาใส่ซองเนี่ยก็ใส่ได้นะครับเพราะว่าเขาทำที่เหลือไว้แล้วพวกโลเรนโซ อ่าหรือถ้า Deck Building ของ Euro ก็จะมีอะไรนะไอ้ Quest for Eldorado นะครับที่จะมาเป็นภาษาไทยแล้วนะครับเพราะนั้นไซส์นี้ก็คือใช้ได้หลายเกมนะครับก็ซื้อไปตุนกันไว้เนาะเวลาแบบซื้อเกมใหม่มาจะได้บอกลาถุงซิปไปได้เลยนะครับใครเขาใส่ถุงซิปกันเดี๋ยวนี้นะครับนี่ใส่อย่างนี้อย่างเท่นะครับเก็บแล้วก็ดูเป็นระเบียบนะครับแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะของมันจะไม่ไม่แบบเหลื่อมกันอ่ะมันก็จะเป็นแบบเห็นไหมเป็นบล็อกบล็อกอยู่ยัดอยู่ในกล่องอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นระเบียบแล้วก็เวลา ถือไปถือมามันก็จะล็อกเป็นล็อกของมันนะครับเนี่ยแล้วก็ส่วนนี้มันก็เนี่ยสามารถตั้งแล้วก็ล็อกล็อกก็ได้ปะ เนี่ยมันจะมีมีล็อกล็อกให้เข้าอยู่นะครับ อ่าส่วนนี้ก็จะเป็นไซส์การ์ดใหญ่นะครับผมซึ่งไซส์การ์ดใหญ่เนี้ยอ่า ไซส์เป็นไซส์ของ large อ่าเป็นการ์ดใหญ่ของยูโรนะครับซึ่งการ์ดใหญ่ยูโรเนี่ยก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้แต่นี้เป็น tile ของอ่าตัว Kansas City ที่ผมใช้นะครับผมซึ่งอ่าก็เอามาใส่นะครับจะได้แบบไม่ต้องใส่ถุงซิปนะครับแล้วก็เป็นล็อกๆของมันนะครับอ่าเดี๋ยวมาลองการ์ดใหญ่ของ ยู เอส ให้ดูนะครับการ์ดใหญ่ของ ยู เอส หรือของฝั่งอเมริกาส่วนใหญ่ก็จะเท่า Magic เนี่ยแหละนะครับนี่ก็ใส่ได้นะครับแต่เวลาใส่ซองเนี่ยก็จะฟิตๆหน่อยนะครับแต่ว่าเนี่ยมันก็ยืดหยุ่นนะครับแล้วก็เวลาใส่เข้าไปแล้วก็จะเอาออกมาเนี่ยก็ทำได้ไม่ยากนะเดี๋ยวให้ดูเห็นไหมใส่เข้าไปนะครับเพราะว่ามันมีร่องนี้นะครับเวลาจะออกมาก็ อย่าลองเนี่ยปึ๊บเห็นไหมเอามาได้หมดเลยนะครับในกรณีที่แบบจะเอาออกทั้งหมดนะครับหรือจะเอาไว้เป็นกองจั่วก็ได้แบบเออเนี่ยกองจั่วเนี่ยก็เปิดมานะครับเวลาจั่วก็จั่วเห็นไหมเอานิ้วเข้าอย่างนี้แล้วก็จั่วปึ๊บอ่าหรือจั่วแบบต้องจั่วสองใบ อ่ะเป็นไงดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องพึ่งไอตัวไอตัว เทสำหรับใส่การ์ดเลยนะก็ใช้เนี้ยใส่ไปเลยก็ได้นะเวลาเล่นการ์ดอะไรที่มันต้องแบ่งหลายๆกองแล้วก็มาวางวางเรียงหลายๆอันก็เปิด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 แล้วก็พร้อมพร้อมเล่นเลยนะครับและที่สำคัญคือมันก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบหลุดออกมาง่ายนะครับอ่าถ้าไม่เขย่าแรงๆก็ไม่หลุดหรอกนะครับอ่าก็วางอยู่ในนั้นก็ยากที่จะเปิดออกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อความชัวร์นะก็เอาหนังยางรัดเอาก็ได้นะครับเนี่ยแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าหนังยางรัดแล้วมันจะ damage การ์ดข้างในเพราะว่าเรามีกล่องเรียบร้อยแล้วไงนะครับอ่าดีกว่าแบบไม่มีกล่องแล้วเอาหนังยางรัดผมเห็นแบบมีผู้เล่นบางท่านที่แบบหน้าใหม่หน่อยอะนะครับที่แบบว่าได้แบบมีปึงการ์ดทุกเกมเนี่ยเขาหนังยางรัดมาเลยเพื่อไม่ให้มันแบบย้ายกองอะไรเงี้ยผมเลือกใช้ถุงซิปดีกว่าได้เป็นอย่างนั้นนะครับแต่ตอนนี้นี่ครับ innovation ใหม่นะครับนี่เวลาเอาออกก็เห็นไหมมีมีช่องให้เอานิ้วเข้านิ้วออกนะครับ โอเคนะครับเอ่อเดี๋ยวมาดู อะไรอื่นๆนิดหนึ่งนะครับไอตัวกล่องใส่โทเค็นเนี่ยไม่ได้มีแค่สีดำนะแต่ว่าอันนี้ผมโชว์สีดำเพราะว่าตอนนี้ผมใช้อยู่เพราะมันมันเท่มากมันเหมาะกับตัว playmat ผมมากๆนะครับส่วนนี้ก็มีสีแดงนะครับผมซึ่งเป็นไซส์เดียวกันเลยแล้วก็สีขาวใครชอบความคลาสสิกก็มีสีขาวให้นะครับ แล้วก็มีสีเขียวสีน้ำเงินนะครับหรือแบบเวลา เล่นเกมไหนก็ตามอะไรเงี้ยที่จะต้องแบ่งของของ player สีแดงสีเขียวสีน้ำเงินเนี่ยก็สามารถที่จะแบ่งกล่องใส่ player เลยก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าเฮ้ยของ player สีอะไรอะไรอย่างงี้เนาะนะครับอ่านี่คือทั้งหมดแล้วนะครับของสินค้าจาก พยัคฆ์อรุณนะครับผมอ่าใครที่ยังไม่มีก็ควรไปโดนมากๆเลยนะครับคือดีต่อใจมากนะครับตอนนี้ผมก็มีตุนระดับหนึ่งนะครับเวลามีเกมใหม่ๆมาจะได้แบบเฮ้ยเอาของออกมาแล้วก็มาใส่ใส่ให้เป็นระเบียบนะครับผมอ่าก็ ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปรีวิวนี้ก็ไม่มีการให้เรตติ้งแต่อย่างใดนะ เพราะว่ามันไม่ใช่เกมไม่รู้จะให้เรตติ้งยังไงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วสนใจนะครับสินค้าจากพยัคฆ์อรุณนะครับ ก็กดที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับ ผมเพื่อที่จะไปซื้อสินค้ากันมานะครับ แล้วก็ โอ้โห เวลาแบบอยู่บ้านนะ ก็วางไว้ที่โต๊ะเลยนะครับ ประจำเป็นแบบ playmat ประจำบ้านอะไรเงี้ยเนาะนะครับ เป็นโซนเล่นบอร์ดเกมสวยๆงามๆนะจัดวางตัว card holder อะไรพวกนี้ โอ้โหแบบ ผมชอบ card holder มากคือคือทั้งหมดเนี่ยถ้าถ้าจะให้รีวิวเรียงตามความชอบที่รู้สึกว่า ต้องมีนะ ที่รู้สึกว่าต้องมีอ่ะคือ card holder เลยนะครับ คือมันสวยมากคือ card holder ผมไม่เคยเห็น card holder ที่สวยขนาดนี้มาก่อน อันนี้ไม่ได้อวยนะ คืออันนี้จริง อันนี้จริงนะครับ คือเขาดีไซน์ดีมากนะครับ แล้วก็ตัว playmat เช่นเดียวกันนะครับ ลองมาตัว playmat เลย ที่รู้สึกว่าแม่งสวยมาก สวยเท่นะครับ แล้วก็เหมาะกับสายเกมการ์ดอย่างผมที่เวลาหยิบการ์ดเนี่ย ผมมาหยิบจนชิน แต่ว่าคนที่เล่นกับผมบางทีแบบหยิบแล้วแบบปัดปัดหยิบไม่ขึ้นอ่ะ หยิบไม่ขึ้นนะครับอันนี้ก็มาช่วยแก้ปัญหาได้ ต่อให้ความจริงเนี่ยโต๊ะผมก็ปูผ้าปูนะ แต่ผ้าปูมันก็เป็นผ้าปูบางๆแล้วก็มีปัญหาเหมือนกันเวลาหยิบการ์ดแล้วหยิบไม่ขึ้นนะครับ พวกการ์ดไม่ใส่ซองอะไรเงี้ย เกมคือเกมผมเนี่ย เกมไหนที่ยังไม่รีวิวส่วนใหญ่ผมจะไม่ใส่ซอง หรือเกมไหนที่แบบเล่นไม่บ่อยก็จะไม่ใส่ซองขี้เกียจเสียเวลานะครับ ก็ทำให้เกมพวกนั้นบางทีแบบเล็บเผลอไปจิกได้นะครับ ก็พอมี playmat เนี่ยก็ช่วยได้เยอะนะครับ ส่วนพวก organize อะไรพวกนี้พวกกล่องอะไรพวกนี้ผม ผมรู้สึกว่ามัน เออคิดได้ยังไงวะแบบแบ่ง แบบแบ่งอะแบ่งเป็นแบบ section อะไรเงี้ย คือมันประหยัดเนื้อที่กล่องมาก ปกติแล้วผมใส่นี้ผมให้ดู นี่ผมใส่นี้ นี่ผมใส่อยู่เลยนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เนี่ยเห็นไหมปกติผมจะใส่นี้นะครับ ซึ่งไอ้นี้เนี่ย เห็นปะคือเหรียญอะมันมีแค่นี้ครับ เหรียญมีแค่นี้จริงๆ ถ้าเกิดว่ามันมีตัวมากั้นเนี่ย มันก็ทำให้เราใส่อะไรได้อีกถูกไหมในเกมนั้นแทนที่เราจะใส่เหรียญนี้ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งก็ใส่โทเค็นอีกแบบหนึ่งมันก็คือแบบมันกินเนื้อที่กล่องไปเท่านี้แล้วอะถูกไหมแต่ถ้าเรามีอันเนี้ยนะครับ มันก็จะแบบ มันก็จะคือเนี่ยเดี๋ยวใส่ดู ก็คือถ้าเกิดว่าต้องการครึ่งหนึ่งของไอ้กล่องนี้ ครึ่งหนึ่งกล่องนี้ใช่ไหมเราก็ใส่กล่องนี้ได้ โชะนะครับเนี่ยมันก็จะพอดี แล้วก็การกินเนื้อที่ก็จะน้อยลงนะครับ คือมีหลายเกมมากที่ผมเก็บแล้วกล่องมันปูดนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ชอบเก็บในถุงซิปหลายๆเกมนะ พวกเกมที่ผมเล่นบ่อยๆผมจะไม่เก็บในถุงซิป ผมจะเก็บในกล่อง เพราะว่าเวลา set up เนี่ยยกออกมาปุ๊บเราแค่เปิดกล่องแล้วก็วางไว้เลยครับอ่าแล้วก็ใครหยิบเงินอะไรก็หยิบอย่างนี้ได้แทนที่แบบใส่ถุงซิปมันต้องมาแกะถุงซิปแล้วก็มาเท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 มัน มันเสียเวลานะครับมันเสียเวลา แต่ถ้าเกมเล่นไม่บ่อยก็จะไม่ใช้กล่องเพราะว่า ไม่มีตังค์ซื้อ ซื้อมาเยอะเยอะเกินก็ก็ไม่ไหวนะครับผม อันนี้ก็ก็ตอนนี้ก็คือมีติดไว้ทั้งสองแบบเลย ถ้าเกิดว่าเฮ้ยของมันเยอะกว่ากล่องนี้กล่องนี้ใส่ไม่ได้ผมก็จะใส่กล่องนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันน้อยกว่านี้ก็จะใส่กล่องนี้ หรือถ้ามันของมันน้อยกว่านี้อีกนะครับ เราก็ใช้อันนี้ โอ้โคตรดีดีมากเลยที่จะเก็บกล่องแยกหลายๆอัน ถามว่าแล้วทำไมต้องแยกล่ะ ก็เก็บรวมไปเลยไปได้ประหยัดที่ งั้นมันก็ไม่มีประโยชน์ก็ใส่ถุงซิปดีกว่าถูกไหมเพราะว่าผมต้องการที่เอาของมาแล้วเปิดแล้วก็พร้อมที่จะหยิบเล่นอ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องมาเทหรือต้องมาแยกอีกทีนึงอ่ะมันจะมีแบบหลายๆเกมอ่ะที่แบบว่าเป็นโทเค็นยิบย่อยเหมือนเนี่ยเห็นไหมถ้ารวมอย่างเงี้ยนะครับเวลาเฮ้ยเราจะใส่ Treasure Token ของ Massive Darkness ที่เป็น Common เราก็ต้องมาลื้อแล้วก็หยิบเข้าไปแต่ถ้าเกิดว่ามันแบ่งไว้ชัดเจนแต่แรกอยู่แล้วเนี่ยมันก็ทำให้การเล่นเกมคุณอ่ะไม่สะดุดนั่นเองนะครับเล่นได้อย่างไหลลื่นนะครับก็ขอบคุณสปอนเซอร์อีกทีนะครับกับพยัคฆ์อรุณนะครับถ้าเกิดว่าดูแล้วอยากได้นะครับลิงก์ด้านล่างเลยกดเลยนะครับผมไว้เจอใหม่กับคลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับผม ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับหรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับแล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆเนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะตรงนี้ตรงนี้